หญิงสาวชาวบ้านนอก ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ร่างกายพิการตั้งแต่เยาว์วัย เธอต้องต่อสู้ชีวิตอย่างยากลำบาก ถูกโดดเดี่ยวจากผู้คนรอบข้าง น้อยคนนัก ที่จะเข้าใจและเห็นความสำคัญของคุณค่าของความเป็นมนุษย์ แม้ร่างกายของเธอจะพิการ แต่จิตใจของเธอมิได้พิการตามไปด้วย เธอไม่ต้องการให้ตนเองเป็นภาระต่อผู้อื่น จึงไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา เธอต่อสู้กับความยากลำบาก อดทนต่อความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ ที่มันทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ฝ่าฟันกับอุปสรรคนานับประการ ในที่สุด เธอก็พบกับความสำเร็จของชีวิต ที่โชคชะตามิได้ลิขิต แต่ความสำเร็จของชีวิตขึ้นอยู่กับการคิดและลงมือกระทำหญิงแกร่งแห่งภูผา คุณอุทัยเชื้อคำเนี้ย